สีขาวทิ่มเบี้ยออกไป สีแดงเดินม้า สีขาวขึ้นเม็ด สีแดงขึ้นโคน จากนั้นสีแดงทิ่มเบี้ยบุกเข้ามา สีขาวขยายโคนออกปีก สีแดงเดินเช่นกัน สีแดงเลือกบุกด้วยเบี้ยคู่ริม สีขาวกิน สีแดงกินคืน สีขาวเอาเม็ดไล่ สีแดงใช้โคนกินลุยเข้ามา สีขาวจึงใช้เบี้ยกินกลับไป จากนั้นสีแดงครับเอาม้ามาจับเบี้ย ฝั่งสีขาวเอาโคนขึ้นผูก สีแดงทิ่มเบี้ยสูงขึ้นมา สีขาวกิน สีแดงกิน สีขาวใช้ม้า สีแดงกินแลก สีขาวใช้โคน สีแดงจึงได้กินเบี้ย ลุก ลุก จากนั้นสีแดงใช้เรือผูกม้า สีขาวจึงเอาเรือมาจับ สีแดงถอยไปลุก สีขาวหลบ จากนั้นสีแดงเอาเม็ดไล่โคน โคนขาวถอยหนี สีแดงขยับเรือยึดคลอง สีขาวเดินโคน สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ สีขาวจึงดันโคนขึ้นไป สีแดงเอาเม็ดกินเบี้ย สีขาวเลือกถอยโคนครับ สีแดงเสริมโคนขึ้นมา สีขาวกินแลก สีแดงใช้ม้า สีขาวขยับขุนหลบตาลุก สีแดงกินแลกเรือ จากนั้นสีขาวมีจังหวะใช้โคนจับม้าจับเรือ สีแดงหลบเรือไปกินเบี้ย สีขาวกินม้า จากนั้นสีขาวขยับเรือจับเบี้ย สีแดงใช้ขุนผูก สีแดงลุก สีขาวขยับขุน สีแดงลุก สีขาวถอยหลบ สีแดงลุก สีขาวขยับ สีแดงกด สีขาวเดินม้าจับเบี้ย สีแดงลุก สีขาวเดินขุน สีแดงหลบ สีขาวกิน สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวลุก สีแดงหลบ จากนั้นสีขาวลุก สีแดงขยับขุน สีขาวจึงกินเรือ สีขาวใช้ม้าลุก สีแดงขยับขุน สีขาวกินเบี้ย สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวหงายเบี้ยหนึ่งตัว สีแดงลุก สีขาวหลบ สีแดงหมายจะต่อเบี้ย สีขาวไม่แลก สีขาวใช้เบี้ยหงายลุก สีแดงถอยหลบ สีขาวลุกซ้ำ สีขาวลุก สีแดงขยับ สีขาวใช้ม้าตีลุกอีกครั้ง สีแดงเดินเบี้ยหงายไปมา สีขาวเดินเบี้ยหงายบีบพื้นที่ สีแดงจึงขยับขุน สีขาวกดดันพื้นที่ ขุนขาวเริ่มเข้าประชิด สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวใช้ม้ากินนะครับ สีแดงเดินขุน สีขาวรุก สีแดงถอย สีขาวบีบพื้นที่ สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงเดินเข้ามุม สีขาวเดินกันไว้ สีแดงกลับออกมา จากนั้นสีแดงขยับขุน สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงเดินขุน สีขาวรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวปิดเกม รุก จน